โอ้พริกเป็นเม็ดเลย
โอ้โห
โอ้โห ไม่กินได้ค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะกินมาม่าเผ็ด
อันนี้
อันดับสอง
เผ็ดอันดับสอง
นี่ไง
เผ็ดที่สุดในโลกอันดับที่สอง
อ๋ออันดับที่สองไม่ใช่เผ็ดที่สุดในโลกนะ
กับ อันดับหนึ่งไปแล้ว
ไม่ใช่เผ็ดที่สุดในโลก
อ่าเราดูดูข้างหลังนี่
อันดับสอง
อันนี้เป็นอันดับที่สอง
ถ้าเผ็ดที่สุดในโลกก็
เผ็ดแค่สาม
อ๋อเผ็ดแค่สาม
จะอันดับหนึ่ง
สามแสนห้า
อืมสามแสนห้า
ระดับความเผ็ดแค่สามแสนห้า
ไม่ใช่หนึ่งล้าน
ไม่ใช่หนึ่งล้าน
อันนี้ความเผ็ดหนึ่งหนึ่งสามแสนห้า
ไม่ใช่พริกปีศาจ
อืม
ไม่ใช่ ghost pepper
อันนี้
อันนี้เป็นรสกิมจิ
อ่ารสกิมจิ
กิมจิ
กิมกิมจิ
อ่า
กินมาม่า
อืมลองแกะดูดิ อันนี้จะเผ็ดรองลงมา
เป็นรองเป็นอันดับที่สอง
อันดับที่สอง
อันดับสอง
อันดับแรก
อันดับแรกนี่ลองไป
ลองแล้ว
อันดับที่หนึ่งรองไปแล้ว
แล้ว
Ghost pepper
เผ็ดมาก
ตัวนี้น่าจะ
เหลืองเลย
นี่เส้นเหมือนกันปะ
เป็นดำหรือเปล่าก็ไม่รู้
เส้นดำ
โอ้
ใช่ไหมเส้นขาว
อันนี้ดูน่ากลัวกว่า
อ๋อนี่เส้นสีขาว
เส้นสีขาว
เส้นสีขาว นี่ไงอันนี้เป็น
สีมันดูน่ากลัว
เครื่องปรุง
มีสีเครื่องปรุง
เครื่องปรุงน่ากลัว
มีสองห่อ
และก็ส้มหนึ่งอัน
แล้วก็ซ่อม
ซ่อม ซ่อมทั่วไปอ่ะ
จิกอ่ะ
อ่าแล้วเราใส่น้ำร้อน
อันนี้เป็น อ่า ลองนี้ใส่น้ำร้อน
กี่นาทีอ่ะห้านาทีเหรอ
ใช่ ประมาณห้านาที
เหมือนเดิม เสร็จแล้ว
เต็มอ่ะเต็มนะ
อืม
โอเคเอาปิดฝา
อ๋อ
จุ๊บ
อ่าได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ผ่านมาแล้ว
เปิดดูดิอันนี้จะเป็นเป็นน้ำไม่ใช่แห้งนะ
ใช่เป็นน้ำไม่ใช่มาม่าแห้ง
อืม
น้ำ
อ่า
เราใส่เครื่องปรุง
เครื่องปรุง
กุ้ง
ปิดฝาไว้สักแป๊บหนึ่ง
ใส่เครื่องปรุง
อืม
โอ้มันเป็นพริกอันเนี้ย
ไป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 
พริกโอ้โหจะจะเผ็ดไหมเนี่ย
โอ้พริกเป็นเม็ดเลย
โอ้โห
โอ้โห ไม่กลิ่นหอมนะแต่พริกแบบเป็นเม็ดเลย
อืมพริกกับต้นหอมเป็นเม็ดเลย
นี่ให้ดูดิ
อืม
อืมแต่มาม่าคนละเส้นเส้นคนละสี
อืม
โอ้
โอ้โห
น้ำเปลี่ยนสีอย่างรวดเร็ว อ่ะ อืมอร่อย
อร่อยไหม
กลิ่นหอมนะ
อืม
รสชาติมัน มันจะแบบคล้ายๆต้มยำหน่อยนึงอ่ะ
โอ้ยหกแล้ว
โอ้ยกระเด็นมาใส่หนูหมดเลยอ่ะ
อืม
นี่
เอาลองกินดิ
มาม่าหมูสับ
เอานะลองกิน
พี่มีนาลองเลย
ร้อนๆเลย
เอายกใกล้ๆเลยเดี๋ยว
ร้อน
ร้อน รสชาติเป็นไง ร้อนร้อนร้อน เอาแม่ลองเลย เผ็ดไม่เผ็ดมากอันนี้จะไม่ค่อยเผ็ดร้อนมาก ซดน้ำ รสชาติมันเป็นยังไงน้ำ
รสชาติเหมือนมาม่าหมูสับแต่ใส่พริกใส่พริกเยอะ
อ๋อ พริกเยอะเผ็ดกว่ามาม่าหมูสับ
เผ็ด แต่เผ็ดกว่ามาม่าหมูสับแต่รสชาติ
มาม่าหมูสับไทยนะ
ใช่
อืม รสชาติคล้ายๆมาม่าหมูสับหอมหอมหอมเหมือนกันนะ
หอม
อร่อยนะ
อร่อยอันนี้อร่อย
อร่อยอร่อย
อันนี้อร่อย
เผ็ดกำลังดีไม่เผ็ดเกิน
อืมเผ็ด อันนี้เหมาะกับคนไทยนะรสชาตินี้อร่อย
เหมาะกับคนไทย
หอมมาม่าหมูสับแต่เผ็ดกว่า
ไม่เหมาะกับเด็ก
หอมกลิ่นพริกไทย
แต่เผ็ดเผ็ดกว่าหน่อย
อืมเผ็ดกว่าหน่อย หอมคล้ายๆมาม่าหมูสับเอออร่อยดีนะ
อร่อยดีอันนี้อร่อย
นี่ก็อร่อยดี คือไม่ไม่เผ็ดมากเกินไป
ไม่เผ็ดเกินไป ใช่
แต่ก็เผ็ดอยู่
แต่ก็เผ็ดอยู่
เหมือนพริกไทยนะ
ใช่เหมือนพริกไทยเหมือนต้มยำกุ้งเหมือนต้มโค้งเนี่ยความเผ็ด
หอม เออหอม อืม
แต่ว่ารสชาติเหมือนต้มยำหมูสับเหมือนหมูสับ
อร่อยอร่อย อืมหอมเหมือนต้มยำหมูสับ โอ้โหอร่อยเอาอีกคำดิครับ
อร่อย อีกค
เอาแม่แม่กินนะอืม อร่อยนะ
เผ็ดแต่รู้เผ็ด
เส้นมาม่าก็อร่อยนะ
ำอืม
เข้ากันนี่เข้ากับรสชาติคนไทย
เส้นมาม่านี่หมู
ค่ะ
อืมคำนึง อืม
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 อร่อย
อร่อย
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย